กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหญิงคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆ ริมสวนวิเศษ พวกเขาใฝ่ฝันว่าจะมีลูกมานานแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง ความปรารถนาของพวกเขาก็เป็นจริง ภรรยาได้ตั้งครรภ์
ที่รัก เธอดูซีดจัง กินอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ข้า ข้าอยากกินผัก ราพันเซล ในสวนข้างบ้านจัง แต่นั่นเป็นสวนของแม่มด ด้วยความรักที่มีต่อภรรยา ชาวชนบทจึงแอบเข้าไปในสวนวิเศษกลางคืน เขาค่อยๆ เก็บผักราพันเซลที่เปล่งแสงระยิบระยับ
อีกหน่อยก็เสร็จแล้ว คือลูกของเรา
ใครกล้ามาขโมยผักในสวนของข้า
อะข้า ข้าขอโทษ
เจ้าช่างกล้า มาขโมยของของข้า เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต
ขอร้อง ขอ ข้า ข้า ข้าขอร้อง ภรรยาของข้าป่วยหนัก เธออยากกินผักนี้มาก ข้าทำเพื่อเธอและลูกในท้อง
ลูกในท้องงั้นเลย เอาสิ ข้าจะให้เจ้าเอาผักนี้ไปได้ แต่เมื่อลูกเจ้าเกิด เจ้าต้องมอบเด็กนั้นให้ข้า
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้อย่างนั้นเลย งั้นตายซะ เมื่อเด็กทารกเกิดมา เธอมีผมสีทองอร่าม แม่มดมาเอาตัวเด็กไปตามสัญญา ตั้งชื่อเธอว่า ราพันเซล ลูก ลูก แม่เขาท้อง จากนี้ไป เด็กคนนี้เป็นของข้าแล้ว สิบสองปีผ่านไป ราพันเซลเติบโตเป็นหญิงสาวงามที่สุดในโลก แต่แม่มดขังเธอไว้ในหอคอยสูง ใจกลางป่า ไม่มีบันได ไม่มีประตู มีเพียงหน้าต่างเดียวบนยอดหอ แม่มดเอ๋ย ทำไมฉันต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป เพราะโลกข้างนอกมันอันตราย เจ้าจะปลอดภัยก็ที่นี่เท่านั้น ราพันเซล ราพันเซล ปล่อยผมทองของเจ้าลงมา ราพันเซลปล่อยผมยาวสีทองลงจากหน้าต่าง แม่มดใช้ผมนั้นปีนขึ้นไปหาเธอ วันหนึ่ง เจ้าชายหนุ่มขี่ม้าผ่านป่า เขาได้ยินเสียงเพลงไพเราะ
เสียงนี้ไพเราะมาก มาจากไหนนะ
เจ้าชายซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ เขาเห็นแม่มดเรียกให้ราพันเซลปล่อยผมลงมา ราพันเซล ราพันเซล ปล่อยผมทองของเจ้าลงมาเดี๋ยวนี้ นั่นคือความลับของการขึ้นหอคอย
ราพันเซล ราพันเซล ปล่อยผมทองของเจ้าลงมา
เอ๊ะ เสียงนี้ไม่ใช่แม่มด เมื่อเจ้าชายปีนขึ้นถึงหน้าต่าง ราพันเซลตกใจมาก เพราะไม่เคยเห็นผู้ชายมาก่อน
อย่าตกใจ ข้าไม่ได้มาทำร้ายเจ้า
เจ้าชายเล่าเรื่องราวโลกข้างนอกให้ราพันเซลฟัง เธอตื่นเต้นมาก พวกเขาตกหลุมรักกัน โลกข้างนอกนั่นช่างน่าทึ่ง ข้าอยากจะไปดูแล้ว
วันหนึ่ง ข้าจะพาเจ้าออกไปจากที่นี่ เราจะแต่งงานกัน
จริงเหรอ วันเวลาผ่านไป ราพันเซลเผลอหลุดคำพูดโดยไม่ทันได้ระวังตัว แม่เอ้ย ทำไมแม่หนักกว่าเจ้าชายนั่นนะ เจ้าชายอย่างนั้นเลย เจ้าชายไหน เจ้าหลอกข้า เจ้าพาใครขึ้นมาบนหอคอยของข้า ข้า ข้าไม่ได้ เจ้าทรยศ ข้าเลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่เกิด เจ้าทำให้ข้าผิดหวัง ผมสวยๆนี่จะไม่มีวันได้ช่วยเจ้าอีก ไม่ ท่านแม่ อย่าทำข้า ไม่เอา อย่าตัดผมข้า แม่มดตัดผมทองของราพันเซล และเนรเทศเธอไปยังแผ่นดินรกร้าง ราพันเซลเร่ร่อนอยู่ในที่ราบร้าง เปล่าเปลี่ยว เธอคลอดลูกฝาแฝดของเจ้าชาย หนึ่งชาย หนึ่งหญิง แต่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด ด้วยน้ำตาและความทุกข์ ลูกเอ๋ย แม่ขอโทษ ที่ที่ทำให้เกิดมาทุกข์กับแม่ มาหาคนรักงั้นเหรอ แต่เธอไม่อยู่แล้วล่ะ
ราพันเซลอยู่ที่ไหน
ข้าเนรเทศเธอไปแล้ว เจ้าจะไม่ได้เจอเธออีก ด้วยความสิ้นหวัง เจ้าชายกระโดดลงจากหอคอย เขาไม่ตาย แต่ใบหน้าถูกหนามแทง ตาบอดไปทั้งคู่
ราพันเซล ข้าจะตามหาเจ้า
เจ้าชายเดินตามหาเป็นปีๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงร้องเพลงคุ้นหู
เอ๊ะ เสียงนี้ ราพันเซล
โอ้ไม่ เจ้าชาย นี่เจ้าเหรอ ตาของเจ้า
ข้าไม่เป็นไร ได้เจอเจ้าก็พอแล้ว
น้ำตาแห่งความรักของราพันเซลหยดลงบนดวงตาบอดของเจ้าชาย มันเป็นน้ำตาวิเศษ ดวงตาของเขากลับมามองเห็นได้อีกครั้ง
ข้า ข้า ข้ามองเห็นแล้ว เจ้าช่างงดงามเหมือนเดิม
ข้าปรารถนาจะเจอท่านมานานแสนนาน นี่คือลูกของเรา ลูกฝาแฝด
ข้าจะดูแลเจ้าและลูกๆตลอดไป
เจ้าชายพาราพันเซลและลูกๆกลับสู่ปราสาท ผมสีทองของเธอค่อยๆงามและยาวขึ้นเหมือนเดิม พวกเขาจัดงานแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่ ตอนนี้ฉันมีครอบครัวที่แท้จริงแล้ว
และเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ราพันเซลและเจ้าชายมีชีวิตแสนสุข พวกเขาปกครองอาณาจักรด้วยความเมธีและความรัก ส่วนแม่มดชั่วร้าย เธอหายไปจากโลกนี้ เพราะความเศร้าโศกที่สูญเสียราพันเซล